พี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นยังไง
พอดีวิ่งมาตรงนี้แหละพอดีมันเป็นทางเบี่ยงไม่ให้เลียเลนเดียวพอดีวิ่งมาถึงตรงนี้รถไอ้ปูนมันทรุดแผ่นไอ้ฝาท่อมันทรุด
ครับ อืม
รถก็เลยล้ม
ทรุดไปยังไงอ่ะพี่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่า
ไปเหยียบแล้วมันข้างล่างมันต่อยังไงไม่รู้เขาต่อยังไงไม่รู้ต่อตรงๆมันเลยทรุด
อ๋อเป็นแผ่นปูนข้างล่าง
ใช่มันเป็นปูนอย่างนี้แหละ
พี่จะวิ่งไปไหนเนี่ยบรรทุกอะไรมา
มันทรุด วิ่งไป พระรามสี่นี่ราชพฤกษ์
อ๋อมาจากไหนพี่
มาจากวงสว่าง
แล้วเบื้องต้นเจ็บอะไรไหมเนี่ยพี่
ก็คนไม่เป็นไรมากหรอก
อ๋อไม่เจ็บไหมเจ็บหรือเปล่า
ยังไม่เจ็บไม่เจ็บ
อ๋อ แล้วดินเนี่ย บรรทุกมาปกติ
ปกติครับ
ไม่ได้เทน้ำหนักไปฝั่งไหนใช่ไหมพี่หรือยังไง
ไม่หรอกวิ่งมาตรงๆแล้วแต่ทีนี้มันมาสุดตรงนี้
อืม
ก็วิ่งมาดีๆแล้วทีนี้มันมาชะลอตรงนี้ไง มาชะลอชะลอชะลอรถมันติด
แล้วจุดที่พี่ชะลอนี่เขาก็ไม่ได้กั้นใช่ไหม
ไม่ได้กั้น
ก็คือมาได้มาปกติเลย
มันเปิดอย่างเงี้ยปกติ
มาปกติเลนขวา
เลนขวา
เอาแล้วทีนี้ทำไงอะพี่ บอกประกันอะไรไหม
แล้ว ก็ต้องให้ประกันมาดูก่อน
อืมแล้วถามเจ้าหน้าที่แถวนี้ยังว่าเป็นเพราะอะไร
ไม่เขาก็ให้ประกันมาดูก่อนให้เขามาคุยกับไอ้นี่เลยไอ้เจ้าของงานเลย
ที่ขับมาอยู่ดีๆเนี่ย
<laughs> ตกใจเลย
อืม
มันทรุดลงไปแล้วบึ้มลงไปแล้วมันดังแรงเลยละ
ปึ้งลงก็คือหงายลงไปเลย
หงายลงไปเลย
แล้วพี่ออกมาไงอ่ะ
ออกฝั่งนู้น
อ๋อออกฝั่งคนขับปีนขึ้นไปออก
ออกอีกฝั่งหนึ่ง
อืม แล้วพี่ข้องใจอะไรกับหน่วยงานไหมที่ท่อตรงนั้นเนี่ย
เราก็มันยังว่าเขาทำไม่มันทางมันทรุดเนาะ
อืม ฝากอะไรถึงเขาหน่อยไหมเรื่องท่อพี่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน พอดีเขาบีบทางทำทางแต่ก่อนก็วิ่งฝั่งนู้นแล้วทีนี้ทางมันเล็กมันบีบให้เป็นคอกวดอ่ะให้เขาเลนเดียว พอวิ่งมามันก็เข้าเลนเดียวทีนี้มันทรุด
ก็คือตอนนั้นจอดอยู่หรือกำลังวิ่งแต่
วิ่งมานี่แหละไม่ค่อยวิ่งมา
แต่ไม่ได้จอดอยู่กับที่ใช่ไหมพี่
ไม่ได้จอด
อื แล้วก็อยู่ดีก็ร่วงเลย
ร่วงเลย
โอเคครับ
พอดีนะไอ้ช่วงรถ ช่วงฝนหยุดเนี่ยสิบล้อมันตีขวาอยู่
ครับ
ช่วงรถติดนั่นแหละ
ครับ
เพราะถนนมันวิ่งได้แค่2 เลน
ครับ
ก็ตอนนี้รถสิบล้อมันจอดอยู่ระหว่างท่อพอดีฝาท่อ
ครับ
แต่ฝาท่อนะมันโดนน้ำฝนบ่อย
อืม
ตรงนี้มันก็เลย ทรุดลงไปแล้วก็ทำให้หกล้อเกิดอุบัติเหตุหงายท้องแต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บครับตอนนี้
อืมพี่ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงดังโบ๊ะเลยครับ
ดังไหม อืม
แล้วเสียงดังโคมไม่มีครับไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บประมาณสัก5 นาที10 นาทีก็เจ้าหน้าที่เขามากันเจ้าที่ตำรวจ